สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห นะครับ FC ทุกท่าน ติ่งน้ำเน่าหมอลำนะครับ ถึงกับทนไม่ไหว ต้องออกมาดิ้นพล่านๆ กันเลยทีเดียวนะครับ FC เพราะไม่พอใจบอสบิ๊กที่ไม่ยอมอวยพรวันเกิดให้ลูกผ่านเฟซของตัวเองนะครับ FC ทุกท่าน ทำเอาติ่งน้ำเน่าหมอลำนี่อยู่ไม่เป็นสุขเลยนะครับ ที่บอสบิ๊กไม่ยอมตามเกมของพวกเขานะครับ FC ทุกท่าน หอบลูกหนีดีนักนะครับ โดยล่าสุดเพจบักเปียก CH ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ติ่งรุ่นน้ำหมากดิ้นคัก พ่อเขาบ่ตามเกม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ FC ทุกท่าน และก็ได้แชร์โพสต์ของติ่งน้ำเน่าหมอลำนะครับ โดยมีข้อความว่า พ่อแท้ๆ แม้แต่อวยพรยังไม่กล้าเลยเนาะ หมายถึงอวยพรในเฟซตัวเอง ปานนั้นว่ารักลูกเต็มร้อย หูขี้นี่นะครับ FC ทุกท่าน เออ นะครับ ติ่งน้ำเน่าสมองกลับสมองกลวงนะครับ ที่ไม่พอใจบอสบิ๊กนะครับ ที่ไม่ยอมอวยพรผ่านเฟซของตนเองนะครับ เรียกได้ว่าสมน้ำหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ ที่บอสบิ๊กนี่เขาเลิกตามเกมแล้วนะครับ หอบลูกหนีดีนักนะครับ FC ทุกท่าน ความรักของพ่อนะครับ ธรรมชาติของมนุษย์นะครับ มันก็ล้นฟ้ามหาสมุทรอยู่แล้วนะครับ ความรักของพ่อนี่นะครับ สำหรับลูกๆ ของตนเองนะครับ ไม่มีพ่อคนไหนที่เขาไม่รักลูกหรอกครับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ย่อมรู้อยู่แก่ใจนะครับ ว่ารักลูกปานดวงใจแค่ไหนนะครับ FC จึงไม่จำเป็นใดๆ เลยนะครับ ที่จะต้องอวยพรผ่านตัวหนังสือ ผ่านเฟซแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ FC ความรักของพ่อที่แท้จริงนะครับ คือการกระทำต่างๆ นะครับ ที่มีต่อลูกนะครับ การดูแลเอาใจใส่ เลี้ยงดูด้วยความอ่อนโยนนะครับ ใส่ใจทุกเรื่องทุกกระเบียดนิ้วนะครับ FC คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเขาย่อมรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเขารักลูกของเขาแค่ไหนนะครับ พฤติกรรมต่างๆ ที่บอสบิ๊กเลี้ยงดูลูกๆ ทั้งสองคนของเขานะครับ ตอนที่ลูกเล็กๆ นะครับ โดยบอสบิ๊กอาบน้ำ แต่งตัวป้อนข้าวป้อนน้ำให้ลูกนะครับ ตอนที่เด็กๆ เล็กๆ อยู่เลยนะครับ ด้วยความใส่ใจทุกกระเบียดนิ้วทุกฝีก้าวเลยนะครับ ด้วยความอ่อนโยนนะครับ FC ทุกท่าน ผ่านคลิปต่างๆ ที่บอสบิ๊กได้โพสต์ลงสื่อโซเชียลนะครับ FC มันชัดเจนโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าติ่งน้ำเน่าหมอลำนี่นะครับ คงจะคาดหวังว่าการรักลูกที่แท้จริงคือการที่จะต้องระบายผ่านตัวหนังสืออย่างนั้นหรือนะครับ FC น้ำเน่าแท้ๆ นะครับ ตัวหนังสือนะครับ ใครๆ ก็เขียนตอแหลอย่างไรก็ได้นะครับ มันไม่มีค่าพอที่จะมาเทียบกับการกระทำนะครับ FC ทุกท่าน การกระทำการดูแลเอาใจใส่เลี้ยงดูอย่างดีอย่างใส่ใจนั่นแหละครับ คือความรักที่แท้จริงนะครับ ไม่จำเป็นต้องเขียนตอแหลผ่านตัวหนังสือนะครับ จะโพสต์ตอแหลอย่างไรก็ได้นะครับ ลงเฟซ แต่ว่าการกระทำมันตรงข้ามกับตัวหนังสือนี่ก็นะครับ นั้นมันไม่ใช่ความรักนะครับ FC ที่จะเขียนลงไปซะสวยงามนะครับ มันคือการเสแสร้งที่จอมปลอมนะครับ ตัวหนังสือนะ จะเขียนตอแหลยังไงก็เขียนไปได้นะครับ หากตนเองไม่ได้ทำตามที่ตัวหนังสือเขียนไว้นะครับ ความรักที่แท้จริงมันอยู่ที่ตัวการกระทำของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของตัวเรานี่แหละครับ การกระทำสำคัญยิ่งกว่าตัวหนังสือนะครับ FC ทุกท่าน มันไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ FC แต่ว่าติ่งน้ำเน่าหมอลำนี่ รู้ได้ยังไงล่ะครับว่าเขาไม่รักลูกของเขานะครับ อย่าเอาสันดานของตนเองมาเป็นบรรทัดฐานให้คนอื่นสิครับ FC มิน่าล่ะ สมองมีแต่หญ้านะครับ สงสัยไม่เคยมีลูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเคยมีลูกแล้วก็คงจะไม่โพสต์อะไรแบบนี้นะครับ ที่จะไม่เขียนอะไรเลอะเทอะแบบนี้นะครับ FC หลังจากโพสต์นี้ลงนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่าใช้ชีวิตร่อนเร่ต่อไปนะนะครับ FC ท่านต่อมาก็บอกว่าติ่งเฒ่าโง่ๆ เกิดพร้อมกกโพธิ์อยู่วัด เป็นเรานะ มีแต่สิเอาลูกใหม่นั่นแหละ มันยากปานนี้นะครับ FC อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอีกไม่ใจขาดตายตัว เขาบอกอวยพรวันเกิด ฮ่าฮ่าฮ่า สะใจอีช่อยิ่งนัก ที่บอสบิ๊กทำให้ติ่งแตดมันดิ้น ฮ่าฮ่าฮ่า เขาไม่เดินตามเกมมันก็หยิกแตดเจ้าของเล่นเด้อยาย เฒ่าหอมตายละ บ่มีสมอง ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ ท่านสุดท้ายก็บอกว่าชื่อเฟซอีนี่ตรงกับชีวิตมัน ยังจะมีหน้ามาเม้นคนอื่นแบบนี้ ทำชีวิตมึงให้ดี ไม่ต้องเร่ร่อนก่อนไหม วันๆมีแดกไหม หาแดกให้ได้ก่อนนะ พ่อแท้ๆเขาตระเตรียมอนาคตไว้ให้ลูกทุกอย่างเป็นอย่างดี สุขสบายแทบไม่ต้องหาเพิ่มยังได้เลย เผื่อวันไหนมีบางคนล้มเหลวไม่เหลืออะไร พ่อแท้ๆยืนรอรับลูกเขาได้เสมอ ติ่งแก่ๆแล้วโง่ด้วยเนี่ย น่าอายจังนะครับ FC ทุกท่าน นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจบักเปียก CH นะครับ FC ทุกท่าน